สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจา คำภาวนาวอนขอในยามทุกข์ร้อนบทสดุดีที่70นะครับวันนี้เป็น สิ่งที่เราจะภาวนาด้วยกันและก็ขอพระเจ้าพร้อมๆกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าโปรดช่วยชีวิตของข้าพเจ้าข้าแต่พระยาเวห์โปรดเสด็จมาช่วยเหลือข้าพเจ้าโดยเร็วเถิด ผู้ที่มุ่งเอาชีวิตของข้าพเจ้า จงได้รับความอับอายเถิด ผู้ที่ยินดี ในความพินาศของข้าพเจ้า จงถอยหนีไปอย่างอัปยศเถิด ผู้ที่กล่าวแก่ข้าพเจ้าว่าสมน้ำหน้าจงกลับไปด้วยความอับอาย แต่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ จะยินดีและชื่นชมในพระองค์ ผู้ที่รักพระองค์ ผู้ทรงช่วยให้รอดพ้นจงพูดเสมอว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้ายากจนและขัดสน ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงรีบมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระองค์ทรงช่วยเหลือและประทานความรอดพ้นแก่ข้าพเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์ขออย่าทรงรอช้าเลยครับ พี่น้องในบทสดุดีบทนี้นะครับบทเพลงสดุดีที่มีความสมบูรณ์สั้นๆก็จริงแต่สมบูรณ์ในเนื้อหาทีเดียวมันก็ มีบทสดุดีหลายๆบทที่เนื้อหาแบบนี้แต่วันนี้สั้นกระชับแล้วก็ได้ความหมายนั่นคือบทภาวนา เป็นทางการศาสนจักรในการทำวัดแต่ละครั้งเราจะเริ่มด้วยการ สวดข้อแรกของบทสดุดีนี้ที่บอกว่าข้าแต่พระเจ้าโปรดเสด็จมาช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพเจ้านะจำได้นะพี่น้องที่เป็นนักบวชเป็นพระสงฆ์ก็สวด ใช่ไหมข้าแต่พระเจ้าโปรดเสด็จมาช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพเจ้าโปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงช่วยข้าพเจ้า แล้วก็ การเริ่มบทภาวนาประจำวันของเราก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับก็เชิญพระองค์มา ช่วยเหลือเราในความ ภาวนานั้นนะครับการแสดงความถ่อมตนยอมรับว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ และจากพระเจ้าอยู่เสมอ การภาวนาของเราจะเป็นการภาวนาที่แท้จริงได้ เมื่อเรามีท่าทีเช่นนี้คือท่าทีของความสุภาพถ่อมตนท่าทีของการ น้อมรับพระประสงค์ของพระองค์นั่นเองดังนั้นการภาวนาคือการสัมพันธ์ติดต่อพระเจ้าเมื่อติดต่อพระเจ้าแล้วการติดต่อพระเจ้าของเราก็คือต้อง มีความมั่นใจในพระเป็นเจ้า มีความมั่นใจว่าเป็นพระองค์เองที่จะดูแลช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้อง เราจะได้ยินเสมอๆในการเริ่มต้นบทภาวนา เรา ภาวนาเป็นประจำในสมัยพระธรรมใหม่เนี่ยก็มีบทภาวนาทุกบทเราจะเริ่มว่าบทภาวนาต่างๆหรือการที่เราจะภาวนานั้นเราจะเริ่ม ธรรมชาติธรรมดาก็จะเริ่มด้วยเดชพระนามธรรมสำคัญมหากางเขนใช่ไหมที่จะบอกว่าเดชพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิต นะก็คือเกิดเอ่ยพระนามพระเจ้าอัญเชิญพระนามพระเจ้าเรียกหาพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระจิต แล้วก็เราเริ่มสวดภาวนา แล้วเราก็จะมีบทภาวนาที่ เชิญเสด็จมาพระจิตเจ้าข้าบท กล่าวถึงความรักของพระองค์ในบท ข้าแต่พระบิดาหรือแม้บทวันทามารีอาที่เราภาวนาบันขอพระแม่มารีที่จะเสนอวอนเพื่อเราเราก็ ภาวนาอย่างนี้คือด้วยท่าทีของความสุภาพเพราะฉะนั้นการภาวนานั้นจึงเป็น ท่าทีเป็นบทบาทของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ และ ผู้ที่เขาจะขอความช่วยเหลือนั้นก็คือผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่ทรง ฤทธิ์อำนาจนั่นคือพระเป็นเจ้าที่เขาเคารพนับถือนั่นเองนะเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในวันนี้ ทุกครั้งที่เราภาวนาทุกครั้งที่เราสวดเนี่ยก็อย่าลืมถึง ท่าทีว่าเรานั้นไม่ได้ท่องบทหรือว่าท่องสุดคูณหรือว่าท่องอาขยาน ท่องจำไม่ใช่แต่ว่าเรากำลังพูดกำลังบอกกำลังบรรยายความรู้สึกของเรากับพระเจ้ากับพระผู้เป็นเจ้า เพราะนั้นเราก็ต้องภาวนาด้วยความตั้งใจที่ให้มันออกมาจากชีวิตออกมาจากจิตใจของเราจริงๆและมันก็จะเกิดคุณค่ามีความหมายและก็จะทำให้ ชีวิตของเรานั้น มีพลังมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ คนที่เขาสามารถที่จะสวดภาวนาได้อย่างดีสามารถที่จะ มี ชีวิต ที่เข้มแข็งในการภาวนาในการติดต่อสัมพันธ์พระเจ้า เขาก็จะรู้สึก กระหาย รู้สึกต้องการรู้สึกที่จะ ภาวนาอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมอันนี้ก็เป็น ชีวิตความเป็นจริงของเราแน่นอน เราที่อยู่ในโลกนี้เราก็ มีภาระมีหน้าที่เยอะแยะแต่ว่าการภาวนานั้นก็แน่นอนมันมีหลายรูปแบบเนาะหลายอย่างหลายชนิดนะภาวนาพร้อมกันด้วยการเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะ ภาวนาส่วนตัวด้วยการรำพึงภาวนาก็ทำได้นะแล้วก็ การภาวนานั้นก็จะใช้บทที่เป็น บทสูตรประจำอยู่แล้วหรือจะอธิษฐานภาวนา อธิษฐานภาวนาก็คือภาวนาออกมาจากใจออกมาจากสถานการณ์และความเป็นจริงของชีวิตขณะนั้น ตัวอย่างเช่นเวลานี้เรารู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกยากลำบากรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับโรคระบาดโควิด -19 ใช่ไหม เราก็ พูดอะไรกับพระองค์สักหน่อย ขอพระองค์ ทำอะไรให้เรื่องเหล่านี้จะได้คลี่คลาย ขอพระองค์ให้เรา ปลอดภัยจากตรงนี้ตรงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและก็ขอพระองค์ช่วยเหลือเราในแต่ละวันและช่วยเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ พี่น้องก็ขอให้เราอย่าลืมนะครับ ทุกวันตื่นขึ้นมาประการแรกเลยก็คือขอพระองค์ประทับอยู่เชิญพระองค์มาประทับอยู่กับเราเพื่อเราจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดและก็เป็นวันที่เราจะประกาศพระนามของพระองค์ด้วยชีวิตด้วยกิจการของเรา ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด